บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเฟื่องประเพณีโอ้ปทุมธานี เมืองนี้สงบร่มเย็น ตั้งอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยาโนลำลูกกาผ่านมายังเห็น น้องเสือยามเย็น หลบเร้นไม่สบตาเสือไปสบตาสาวดีกว่า ลาดหลุมแก้ว ที่ตกหลุมเจ้าเข้าแล้วแก้วตา ฟื้นจากมาทั้งศรัทธา
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจังหวัดปทุมธานีนะครับ นายธนทรัพย์ ลิ้มกูลนะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของจังหวัดปทุมธานีนะครับ มา represent ในส่วนของสินค้าใหม่ที่ชื่อใบเตยมัทฉะนะครับ ก่อนเข้าสินค้า เค พี โอ ครับ สินค้าเราเป็นสินค้าขนมเปียกปูน มีกะทิโรยหน้าพร้อมงาครับ และก็มีช้อนเนี่ยพร้อมทานเลยในตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทางกลุ่มย่าน พี โอ ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ได้ สินค้าตัวเก่าเนี่ยยังไงบ้าง นะครับ มี ด้อย จุดเด่น คุณคืออะไรครับมีเอกลักษณ์มีความเป็นขนมไทยสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของทางจังหวัดได้ สองครับมีกลิ่นหอมละมุนของใบเตย แล้วก็มีความหอมนานครับ สามใช้ใบเตยที่มี จุดด้อยครับอันนี้สำคัญนะครับ ไม่สามารถเก็บได้นาน นะฮะเพราะว่าไม่ใช้สารกันบูด นะครับ สองมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ค่อนข้างจำกัด เพราะว่าความเป็นขนมสด นะครับข้อสามมีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนะฮะก็คือเจนผม เจน วาย แล้วก็อาจจะเป็นเจนพ่อแม่ปู่ย่าตายายขึ้นไปเขาจะรู้จักขนมเปียกปูนดี กลุ่มย่าน้องคอสิบเอ็ดครับมีการประชุมกันแล้วก็มองว่าทำไมจะต้องเป็นส่วนของ อ่ามัทฉะ จากดูกราฟครับ อันนี้คือเทรนด์นะฮะที่อนาคตที่มันจะเติบโตได้ของส่วนของตัวผงมัทฉะนะครับการ ที่ทางการตลาดเนี่ย forecast ไว้มันจะโตเรื่อยๆนะฮะ อะไรคือเหตุผลสำคัญครับที่ว่า มันจะมีการเติบโตได้ คู่แข่งของคู่แข่งของมัทฉะคืออะไรครับกาแฟ อันนี้คือกราฟที่โชว์ระหว่างกาแฟกับมัทฉะนะครับกาแฟเนี่ยถ้าเราดูนะฮะ คาเฟอีนเนี่ย period time หนึ่งถึงสามชั่วโมงเท่านั้นเอง ตรงกันข้ามกับมัทฉะนะครับมัทฉะเนี่ย คาเฟอีนอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยการให้ มัทฉะจะค่อยๆขึ้นและก็ค่อยๆลง ดังนั้นครับกลุ่มย่าน้องคลองสิบเอ็ดเราได้มีการประชุมกันครับ และมองว่าสิ่งที่น่าสนใจคือตลาดมัทฉะ นะครับ มัทฉะเนี่ยก็ คนรักสุขภาพด้วย นะฮะสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี ด้วยใบเตย จี ไอ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้และปลอดภัยต่อสุขภาพ ประโยชน์ใบเตยและประโยชน์ของมัทฉะนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำช่วยให้ผ่อนคลายบำรุงผิวพรรณครับ ในส่วนของมัทฉะครับ อุดมไปด้วยสาร มัน ช่วยช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด นะฮะหกบำรุงผิวพรรณครับ เจ็ดช่วยผ่อนคลายนะครับ ได้ครับ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับจากข้อมูลทั้งหมดเรามาทำความรู้จักกับเตยหอมปทุมที่เป็น raw material หลักของเราก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมเตยหอมปทุมเนี่ยถึงมีความสำคัญมากๆสำหรับชาวปทุมธานีนะครับ หนึ่งครับปทุมธานีมีสภาพดินที่อุดมสมบูรณ์ นะครับสอง ใบของเตยเนี่ยไม่กระด้าง สามมีกลิ่นหอมมากกว่า สี่กอยา ห้าปลอดสารเคมีครับ เราใช้ โอเคครับต่อไปนะครับ เราเนี่ย รู้จัก raw material มาแล้ว จากนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประชุมกันหาทีมงานช่วยพัฒนาและวิจัยนะครับ เราได้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพัฒนา นะฮะทำให้เกิดผงตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ได้ผงใบเตยที่ได้มาตรฐาน และก็มีประสิทธิภาพนะครับ ที่ งานกระบวนการชอเช่นกันครับ เมื่อนำไปใช้งาน ข้อห้าครับเราเลือกมาจากเกรดพรีเมียมนะครับ ที่นำมาผสมเตยนะครับเป็นผง ปลิ้งเนี่ย คนเราไปทานห้าสิบสินค้าไอสิบจะห้าสิบ แบบทดสอบเนี่ยว่าเขาชอบมัทฉะแบบไหนเราเอามัทฉะตัวนั้นน่ะมาเป็นส่วนผสมให้กับผงใบเตยเรานะครับซึ่งส่วนผสมของใบเตยเนี่ยเราเรียกอัตราส่วนคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผงมัทฉะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวสินค้านะครับตัวแพคเกจจิ้ง นะครับ โดยรวมของตัวสินค้าเรา นะครับ และก็มีการ เปลี่ยนปูนะครับจาก มาเป็น จุด ต่อไปนะครับ ครับการขนส่งสะดวกด้วยเหมาะแก่การ นิดผงสามารถหนึ่งปี ครับมีกลุ่มลูกค้าหลากหลายได้ทุกเจน ได้ทุกเจนเลยเพราะว่าเป็นสินค้าที่เพื่อสุขภาพด้วย นะครับจุดด้อยครับ นะครับข้อเสียครับในตัวนี้ครับคณะกรรมการทุกท่านก็จะได้รู้จากสินค้าตัวนี้มากขึ้นนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราครับของเราเนี่ยมีช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นสอง sector หลักๆนะครับ จัดจำหน่ายโดยตรงผ่านผู้บริโภค ความคาดหวังของใบเตยมัทฉะนะครับจังหวัดปทุมธานีรวมทั้งกลุ่มแอลเสที่งาน ศักยภาพของเตยปทุมมีอัตลักษณ์และสามารถกระจายสู่ระดับประเทศต่างประเทศได้ นะฮะเราหวังว่า ผงมัทฉะใบเตยจะไม่เป็นเพียง ทางเพื่อสุขภาพแต่ยังเป็นตัว ชุมชนสร้างโอกาสใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่ และเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตนะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ปทุมกระเพื่อมบนสวงเหมือนดังบัวหลวงกระเพื่อมในบึง เพลอแลรำพึงคลองหลวงให้ห่วงคิดถึงงามสุดจะซึ้งใจพี่ ถึงสามโค โอ้ อก วิตกไม่สมฤดี สองข้างมือพี่ที่มีจะสนองประคองเทวีถึงสามโคกนี้ หนักใจ